ถอยดีกว่า โดยพระไพศาลวิสาโล คนเราจะรู้จักสิ่งใดหรือสถานที่ใด ถ้าจะรู้ชัดๆก็ต้องออกจากที่นั่น เพราะเราอยู่เมืองไทยจะไม่รู้ว่าเมืองไทยเสียงดังจอแจ พอเรามีโอกาสไปต่างประเทศ อย่างในยุโรปจะพบว่าหรือรู้สึกว่าเมืองไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพเสียงดังจอแจ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งกลางค่ำกลางคืน ในประเทศยุโรปกลางคืนเงียบ ขณะเดียวกันก็อาจจะไม่รู้สึกว่าเมืองไทยมีชีวิตชีวา คนที่ไปสิงคโปร์จะพบว่าเมืองไทยมีชีวิตชีวากว่าเยอะเลย แม้ว่ารถจะติดหรือจะมีความพลุกพล่าน ยังไงก็ยังมีความมีชีวิตชีวา มีรสชาติกว่าสิงคโปร์มาก บางคนบ่นเมืองไทยว่าอย่างนู้นอย่างนี้ พอไปอินเดียถึงรู้ว่าเมืองไทยมีอะไรดีๆเยอะแยะ ถ้าไม่ไปอินเดียก็ไม่รู้ ฉะนั้นเราจะรู้จักเมืองของเราประเทศของเราก็ต่อเมื่อเราออกไปจากนั้น พอเราอยู่ที่ไกลเราก็จะเห็นจากที่ที่ที่พวกเราเคยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเมืองประเทศ ยิ่งถ้าออกไปนอกโลกก็ยิ่งรู้สึกเลยว่าโลกของเรามันสวยงาม คนที่โชคดีเป็นนักบินอวกาศได้ออกไปโคจรรอบโลกก็จะรักโลกเรามากขึ้น และรู้สึกรักคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาต่างภาษา เพราะรู้สึกว่าเป็นพี่น้องกัน เป็นเพื่อนร่วมโลก ตอนอยู่ในโลกตอนอยู่ในประเทศของตัว ก็จะรู้สึกว่าคนประเทศนู้นประเทศนี้มันต่างจากเรา เป็นคนต่างชาติต่างด้าว ผิวสีต่างๆ แต่พอขึ้นไปเห็นโลก บนนั้นโลกมันไม่มีพรมแดน ชีวิตต่างๆ เชื่อมกันหมด ก็เลยรู้สึกเลยว่าผู้คนในโลกนี้เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนกัน กลับลงมาแล้วก็จะรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อคนต่างชาติต่างภาษาน้อยลง ถึงแม้เราจะไม่ได้มีโอกาสออกจากโลก แต่เราก็มีโอกาสที่จะออกจากสถานที่ที่เราคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นเมืองหรือว่าประเทศ หรือแม้กระทั่งออกจากบ้านมาอยู่ที่วัด ก็จะรู้สึกได้เลยว่าที่ที่เราอยู่ที่ที่เราเรียกว่าบ้านมันมีความวุ่นวาย ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่รู้สึก แต่พอมาอยู่วัดได้สัมผัสกับความสงบความเงียบ ก็จะเห็นชัดว่าที่ที่เราอยู่ที่ที่เราทำงานนั้นเป็นอย่างไร การออกมาจากที่ใดที่หนึ่งก็จะทำให้เราเห็นที่นั่นชัด ยิ่งถ้าไม่ใช่แค่สถานที่เท่านั้น วิถีชีวิตก็เหมือนกัน ตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ในเมือง หรือเรียกว่าใช้ชีวิตทางโลก อาจจะเห็นชัดว่าเราใช้ชีวิตกันอย่างไร แต่พอออกมาอยู่สถานที่ที่เงียบสงบ ใช้ชีวิตอย่างเนิบช้า เราก็จะเห็นเลยว่าวิถีชีวิตที่เราอยู่มันเร่งรีบ มันวุ่นวาย และบางครั้งก็เห็นถึงความไร้สาระ วันทั้งวันเอาแต่ทำงาน วิ่งหัวซุกหัวซุนเลย ไม่เคยสงสัย ไม่เคยตั้งคำถามกับวิถีชีวิตแบบนี้ว่ามันดีจริงหรือ อาจจะเป็นเพราะความสะดวกสบาย หรือเป็นเพราะว่าไหลไปตามกระแสจึงไม่เคยตั้งคำถามว่ามันเป็นชีวิตที่เหมาะกับสิ่งที่เราปรารถนาหรือเปล่า ทำงานตั้งแต่เช้ามืดจนจรดค่ำ นอนดึกๆดื่นเพียงเพื่อจะมีเงินมาผ่อนรถ ผ่อนบ้าน ผ่อนคอนโด แต่ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาอยู่กับคนรัก ลูก คู่ครอง พ่อแม่ หรือบางทีก็ไม่เคยสงสัยชีวิตที่เอาแต่กินดื่มเที่ยวเล่นช็อป เพลินหลงไปกับมัน แต่พอถอยออกมาจึงรู้ว่ามันเป็นชีวิตที่ไร้สาระ และเป็นชีวิตที่เหนื่อยล้ามาก ไล่ล่าหาความสุข แต่ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ได้มาเลย ถ้าไม่ถอยออกมาก็ไม่เห็นหรือตั้งคำถามกับวิถีชีวิตที่เคยใช้ หรือบางคนตอนอยู่ในเมือง อยู่กับโทรศัพท์มือถือ อยู่กับโซเชียลมีเดียทั้งวัน วันละหลายชั่วโมง จนกระทั่งรู้สึกว่าขาดมันไม่ได้ แต่พอถอยออกมาอยู่ที่ก็รู้สึกเลยว่าที่เราใช้เวลาไปกับโทรศัพท์มือถือโซเชียลมีเดียที่มันไร้สาระจริงๆ เหมือนกับตกอยู่ในความหลงมัวเมา จนคิดว่าขาดมันไม่ได้ แต่พอมาอยู่ก็พบว่า ไม่มีมันเราก็มีความสุขได้เหมือนกัน มีความสงบ เด็กนักเรียน เด็กวัยรุ่น อย่างพวกที่มาเดินธรรมยาตราจากโรงเรียนในเมือง หลายคนรู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดโทรศัพท์ไม่ได้ ถ้าไปที่ไหนไม่มีสัญญาณ จะเป็นจะตาย แต่พอจะมาเดินธรรมยาตราไม่ได้ใช้โทรศัพท์ หรือบางทีเสร็จจากเดินธรรมยาตราเดินป่าอีกวันสองวัน ไปในที่ที่ไม่มีสัญญาณ โทรศัพท์ก็ถูกยึดหรือใช้ไม่ได้ จึงรู้ว่าชีวิตแบบนั้นมันเป็นชีวิตที่เราไม่มีก็ได้ หรืออย่างน้อยก็พบว่าไม่มีโทรศัพท์มือถือเราก็อยู่ได้และมีความสุขด้วย ก็เลยเห็นว่าชีวิตในเมืองเป็นชีวิตที่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งเสพหรือว่าเทคโนโลยี ไม่มีเวลาที่จะได้มาเรียนรู้ธรรมชาติหรือได้อยู่กับตัวเอง ถ้าไม่ออกมาก็ไม่เห็นหรือตั้งคำถามกับวิถีชีวิตที่มีอยู่ การถอยออกมานั้นช่วยทำให้เราเห็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสถานที่หรือวิถีชีวิตได้ หรือมองมันด้วยมุมมองสายตาใหม่ ที่จริงแม้กระทั่งเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เราเคยเอาเป็นเอาตายกับมัน เช่นความขัดแย้งการทะเลาะกัน ยืนยันเอาเป็นเอาตายกับความเห็นของตัว ไม่ยอมกันจนกระทั่งเกิดความร้าวฉาน อย่างที่พูดเมื่อวานนี้ สามีภรรยาที่ร้าวฉานเพียงเพราะไม่ยอมกันเรื่องกระเบื้องแค่แผ่นเดียว ไม่เอาจริงเอาจัง เอาเป็นเอาตาย เอาถูกเอาผิด อย่างประเภทที่ว่าไม่ยอมกัน ตอนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นไม่ได้คิดอะไร มันมีแต่จะเอาชนะซึ่งกันและกันให้ได้ แต่พอเวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ มันก็เห็นเลยว่าที่เราทะเลาะเบาะแว้งที่เราไม่ยอมกัน มันขาดสติจริงๆ แค่กระเบื้องแผ่นเดียวก็ยอมที่จะแตกหักกันได้ ครอบครัวสามีภรรยานี้พอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ มองย้อนกลับมา ที่เหตุการณ์วันนั้นก็เลยรู้เลยว่าเรามันขาดสติจริงๆ ขาดปัญญาด้วย แค่เริ่มแค่นี้ก็มาทะเลาะเบาะแว้งจะเอาเป็นเอาตายให้ได้ เพียงเพราะไม่ยอม การถอยออกมาจากเหตุการณ์ก็ช่วยทำให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น และเห็นถึงความไร้สติหรือความหลง สิ่งเหล่านี้บางทีถ้าไม่ได้ถอยออกมาจากเหตุการณ์ มันก็ไม่เห็นว่าตอนที่อิลุงตุงนางอยู่ในเหตุการณ์นั้น เราเผลอเราพลาด บางคนต้องใช้เวลานานหลายสิบปีพอแก่ชราถึงรู้ว่าไม่น่าจะไปเสียอารมณ์กับเรื่องเล็กๆแบบนี้แต่ก็ยังดีที่มองเห็นเพราะบางคนก็มองไม่เห็นเลยเกิดความเครียดแค้นไม่ให้อภัย ไม่ยอมคืนดีแต่การที่เรามีโอกาสที่จะถอยออกมาจากเหตุการณ์มันช่วยทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองหรือใช้สติอย่างสามีภรรยาคู่นี้ตอนหลังก็หันมาหันหน้าเข้าหากันขอโทษขอโพยกลับมาคืนดีกันบางทีเวลาก็ช่วยทำให้เราเห็นอะไรชัดเจนและตระหนักถึงความผิดพลาดและรู้ว่าควรทำอย่างไรอันนี้เป็นเพราะได้ถอยออกมาหรือมองย้อนกลับเหตุการณ์ในอดีต เวลาที่ผ่านไปมันก็ช่วยทำให้เราสามารถที่จะถอยออกมาจากเหตุการณ์ที่เคยร้อนแรงและรู้ว่าได้ผิดพลาดอย่างไรก็กลายเป็นบทเรียนของชีวิตบางคนพอเวลาผ่านไปสักสิบปียี่สิบปีจึงรู้ว่าที่เราไปน้อยอกน้อยใจแม่เพราะแม่ไม่ซื้อโทรศัพท์มือถือให้หรือว่าไม่ซื้อเครื่องเสียงให้ไม่ซื้อรองเท้าให้อันนี้เป็นความขาดสติของเราตอนนั้นน้อยอกน้อยใจมากจะเป็นจะตายแต่พอเวลาผ่านไปก็เห็นว่าจริงๆแล้วแม่ก็ยังรักเราแต่ตอนนั้นคิดว่าแม่ไม่รักเราไปรักพี่ชายไปรักน้องชาย เพราะเวลาผ่านไปถอยออกมาจากเหตุการณ์หรือมองย้อนกลับไปได้รู้ว่าแม่รักเรา พ่อที่ดุด่าว่าเราเพราะกลับบ้านดึกตอนนั้นก็รู้สึกว่าพ่อไม่รักเรา แต่พอเวลาผ่านไปเมื่อได้ถอยออกมาจากเหตุการณ์นั้นมองกลับไปก็รู้ว่าที่จริงแล้วพ่อก็รักเราแต่เพราะความร้อน ความร้อนแรงของเราก็เลยคิดว่าท่านไม่รักเราความรู้สึกที่เคยชิงชังหรือน้อยอกน้อยใจพ่อแม่ก็หายไป เพราะเราได้ถอยออกมาจากเหตุการณ์นั้นหรือจากเวลานั้นฉะนั้นการถอยออกมาไม่ว่าจะจากสถานที่จากวิถีชีวิตจากเหตุการณ์รวมทั้งเรื่องราวในอดีตมีประโยชน์มากแต่จะให้ดีเราต้องรู้จักถอยออกมาจากสิ่งที่สำคัญด้วยถอยออกมาจากอารมณ์และความคิด การถอยออกมาจากสถานที่จากเหตุการณ์จากวิถีชีวิตต้องใช้เวลาแต่บางคนก็ไม่มีโอกาสที่จะถอยออกมาเลยอันที่จริงแล้วหากว่าเราจะถอยออกมาจากเหตุการณ์ใดเราจะถอยออกมาได้อย่างทันท่วงทีถ้าหากว่าเราถอยออกมาจากอารมณ์อารมณ์ที่เกิดขึ้นความโกรธความเกลียดความน้อยเนื้อความเครียดพวกนี้มันเกิดขึ้นกับเราวันละหลายๆครั้งวันแล้ววันเล่าแต่ถ้าเราไม่รู้จักถอยออกมามันก็จะเลยครอบงำจิตใจของเราและทำให้เราทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำหรือว่าทำให้เราจมอยู่ในความทุกข์เหตุการณ์ต่างๆที่เรารู้สึกเสียใจหรือว่ากุ้มใจรู้สึกผิดก็เพราะเราไม่รู้จักถอยออกมาจากอารมณ์ตอนที่เรื่องมันกำลังสดๆหรือเมื่อมีการปะทะหรือกระทบ ไม่ว่าคำพูดที่กระทบหรือการกระทำที่กระทบ หรือความสัมพันธ์ที่กระทบกันมันย่อมเกิดอารมณ์ แต่ถ้าเราสามารถที่จะเอาจิตถอยออกมาจากอารมณ์นั้นได้มันก็จะไม่สามารถบงการจิตใจของเรา ความสามารถในการถอยออกมาจากอารมณ์สำคัญมาก และสิ่งที่จะช่วยให้เราถอยออกมาได้คือสติเห็นมัน เพราะพอเห็นมันก็จะทำให้จิตหลุดออกมาจากอารมณ์ได้ ที่จริงการถอยออกมาก็ช่วยทำให้เราเห็นมันได้อย่างชัดเจน เราจะเห็นอะไร เราจะรู้จักอะไรได้ชัดเจนก็ต่อเมื่อเราถอยออกมา เหมือนกับเราจะเห็นศาลา เราจะเห็นได้ชัดเจนเราต้องถอยออกมา ไปอยู่นอกศาลาถึงจะเห็นว่ามีหลังคา มีหน้าจั่ว มีรูปร่างอย่างไร เราอยู่ในตึก ไม่ว่าตึกจะเก่าหรือตึกใหม่ ถ้าเราอยู่ในตึกนั้น เราไม่รู้ว่าตึกนั้นรูปร่างเป็นอย่างไร เพราะตึกทุกตึกส่วนใหญ่ข้างในเหมือนกันหมด จนกว่าเราจะถอยออกมา มาอยู่ข้างนอกจึงเห็นว่าตึกนั้น มันเป็นตึกทันสมัยมาก รูปร่างประหลาด หรือเป็นตึกเก่าที่สร้างแบบโบราณ สร้างในลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบโบราณ ต้องถอยออกมาอยู่ข้างนอกจึงจะเห็น จึงจะรู้จักได้ชัดเจน เช่นเดียวกับความทุกข์ ถ้าเรายังจมอยู่กับความทุกข์ เราก็ไม่เพียงจะถูกความทุกข์มันรุมเร้าเผาลนจิตใจ แต่ยังทำให้เราหลง แต่ถ้าเกิดว่าเราถอยออกมาจากความทุกข์ เราก็จะเห็นทุกข์ เราก็จะรู้จักทุกข์ เราจะสามารถใช้ประโยชน์จากทุกข์ หรือว่าเห็นสัจธรรมจากทุกข์ได้ ถ้าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่รู้ทุกข์ ถ้าไม่รู้ทุกข์ก็จะออกจากทุกข์หรือพ้นทุกข์ไม่ได้